แม่ เอาละค่ะเริ่มเข้าสู่การแข่งขันเนาะเป็นไง
มันแน่นอนฮะ
มีสาวๆเต้นแล้วมีความสุขดูกันไปมาเดี๋ยวแข่งขันกัน
เห็นอยู่ตรงนี้นี่นะฮะมวยทะเลครับวันนี้
อ้าวมวยทะเลของเราใช่ไหมสนับสนุนโดยโซดาสิงค์ค่ะ
ใช่แล้วครับ เดี๋ยวบอก
อาเช็คเราไปยัง
กติกากันก่อนกติกากันก่อนเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ทางผู้แข่งขันของเราเนี่ยนะฮะไปเลือกเลยฮะเลือกให้ดีนะอันนี้ต้องเลือกให้ดีนะฮะ
อ่า เลือกคู่ อ่า ไอ้คู่นี่สำคัญมาก
สำคัญมากนะครับ
สำคัญมาก
ตัวตัวไหนตัวไหนก็ได้ใช่ไหม
ใครก็ได้
คนคนคน
คนคนคน
ใช้คำว่าคนครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นจะเหลืออีกคนนึงเนี่ยนะฮะจะเป็นตัวช่วย
แต่ตัวที่เหลือเนี่ยจะเหนื่อยหน่อย
เลือกเอามีคนสองคนกับแมงสองชนิด
อ่า
เอาไหน
พอจับคู่ได้แล้วก็มีการแข่งขันเราให้สี่ครั้งถ้าล่วงลงมาก็ถือว่าแพ้
ครับ ครับ
นะคะใครล่วงน้อยที่สุด
ใครชนะ ชนะเยอะสุดใครล่วงน้อยสุดก็ถือว่าชนะไป
ชนะเยอะสุดอ๋อว่ากันไปพร้อมนะพร้อมแล้วเราก็เลือกคู่ได้เลยนะไปเลย
ไปเลยครับเชิญเลยครับเอาเร็ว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  คิดดีแล้วโตโน่คิดดีแล้วเหรอ
เนี่ยเกาะพี่ไม่ปล่อยเลยเนี่ย
เปลี่ยนใจหรือเปล่าโตโน่เปลี่ยนใจหรือเปล่า
เออยังไม่เปลี่ยนใจเหรอ อาเบิร์ตเปลี่ยนใจไหมคะ
สละก็ได้ครับผมแพ้ยาง
โอ้โหแพ้ยาง แพ้ยาง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวตกลงตกลงเลือกเลยค่ะเลือกเลยอ่ามา
อ่าเลือกเลยฮะเลือกเลยฮะเลือกเลยฮะ
เอาโตโน่ได้ยังโตโน่
อ่าโตโน่โตโน่
เอาแล้ว
ผมเลือกคนอีสานด้วยกันแล้วกันครับ
อ่า
ตกลงคุณโอ่งก็เป็นตัวเลือกที่เหลือ
ครับผม
อ่าตัวแถมตัวแถมเหมือนเดิม
ที่เหลือตัวแถมตัวแถม
เอาแล้ว
คุณตั๊ก คุณตั๊กคู่ใคร
คู่กับผม
คู่เท่
สอง
พี่เท่งพี่เท่งพี่เท่ง
งถ้างั้นเล่นทางนี้นะเอาที่เหลือคุณหม่ำกับคุณโอ่ง
โอ้โห
คุณตุ๊กกี้
หนู
อ่าไป
มานี่มานี่
ไป
เอาล่ะประจำที่ประจำที่
อ่าประจำที่ประจำที่
ดันเข้ามา
หลอกหลายเทปแล้ว
พร้อมยังมีโอกาสสี่ครั้งมีโอกาสสี่ครั้งนะคะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใส่นมนะ
บอกบอกตามตรงเลยแค่เห็นนวมกับหมวกดูเขาไม่ไม่ไม่กลัวแล้วอ่ะ
โอ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วจริงๆต้องขึ้นไปนั่งก่อนแล้วค่อยใส่
อ่าไหวไหมพี่ มันจะจะขึ้นไม่จะขึ้นไม่ถนัดอ่าแป๊บนะคะ
โอเค
โอเค จ้า โอ๊ย
เออ พร้อมไหมคะ อ่ะอันนี้เป็นทีมของคุณตั๊กนะ
ครับ
เริ่มเลยค่ะ
ไปเลย
เร็วเร็วเอาแล้วเอาแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว ทีมคุณตั๊กนะคะทำไม่ได้อ่าครั้ง่แรกเดี๋ยวยังมี
นี
ครั้งแรก
อีกสามครั้งยังมีอีกสามครั้งนะคะ
อ่าเอาละ
โอ้
อันนี้ใครจะขึ้น
เดี๋ยวเป็น
โอ้ใช้เวลาน้อยมากเลย
คนนี้คอยช่วยคนนี้คอยช่วย
ตัวช่วยตัวช่วยเอาขึ้น
มาเลยครับขึ้นเลยครับ
สนุกเลย
ไอ้นี่มัน
เบา
อ่าครั้งที่สองครั้งที่สอง เดี๋ยว
ยังยังไม่เริ่ม
กติกา
ยัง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  เออ
หนึ่งสอง
อายุ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ยังแป๊บนึง
พร้อมไหม
อ่าเอาพร้อมไหม
พร้อมเริ่มเลยเร็วเอาเอา
พร้อมไปเลย ยัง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 เร็ว เร็วเร็วเร็ว ไอ้ ไอ้ เอาละฮะสองครั้งแล้วสองครั้งแล้ว
ครั้งที่สอง ครั้งที่สองทำไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะครับ
สองคนแล้วสองคนแล้ว
พี่ไม่ได้ต้องการอะไรต้องการกำลังใจจากโตโน่
ขึ้นไปก่อนดีกว่าขึ้นไปก่อนดีกว่า โอ้โห แม้อย่างนี้ต่อยตายเลยเอ้า ช่วยคนนี้
ไม่รู้ล่ะเมื่อกี้โตโน่หอมหน้าผากพี่เรื่องนี้ต้องถึงหัวพ่อพี่นะ
เล
นี่แหละ
พร้อมนะพร้อมนะ พร้อมนะ
อ่า
พร้อมเริ่มเลย
ไปเลย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งไว้นั่งไว้
ได้ไหมได้ไหมอ่าได้ทีนึงอ่ะ
ได้ได้ค่ะได้
โอ้ยหนูมันต้องมีคนมาช่วยแล้วมั้ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
โดโด้คอยดันอยู่ ใช่ไหมสุดท้ายแล้วนะ เอออ้าวพร้อมนะคะ
ครับ อ่ะพร้อมหนึ่งสองต่อยเลย
ไปเลยเร็วเร็วเดี๋ยว
เร็ว เอาเร็ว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 
ยังไงเนี่ย
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
อ้าวสรุปนะคะทีมคุณตั๊ก
ปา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 
ทำไปสองคะแน
เอ๊
น สองครั้งนั่นเองสองครั้งได้ไปสองครั้งนะ
อ่ะมาเลยฮะทีมต่อไปครับ
เออ
ผมผมเอง
โตโน่กับพี่มัมค่ะ
มาเลยมาเลยมาเลย
ต่อไปตุ๊กกี้จะ
อ่าปา
มา
ผลักก้นโตโน่
ปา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 ขึ้นมา
ขึ้น ขึ้นไปก่อนก็ดี เออเขาก็ขึ้นง่ายๆนะ
เออเห็นไหม
เขาก็ขึ้นง่ายๆ
ปึ๊บ
ไปทุกที่
ขาสั้น
ขาสั้นทำไมมันต่างกับโตโน่ขึ้นยังไงวะพี่มัม
นี่ตุ๊กกี้แล้วจะกล้าต่อยเขาเหรอ จะกล้าต่อยเขาไหมเนี่ย
ไม่อยากเอาหมัดต่อยอยากเอาหัวใจต่อย
อ่าพร้อมไหมโตโน่พร้อมนะ
อ่าพร้อมนะ หนึ่ง
นะพร้อมนะ
พร้อมนะหนึ่งสองไปเลย
เร็วเอาเร็วเร็วโอ้ยโตโน่ไม่กล้าต่อย ไม่กล้าต่อยเอาตุ๊กกี้ต่อยยัง
เออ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 
เอาแล้วเอาแล้วโตโน่แพ้แพ้ใจ
รู้สึก รู้สึกออมแรง โอออมออมแรงเนาะ
โอ้โหเออเอาแล้วเอาแล้ว
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมครับ
อ้าวพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะเอาเร็วเร็ว เร็วเอาเอา เร็ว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 เอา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  เกิดอะไรขึ้น
เอาละฮะ
ไอ้โหน่ได้เปลี่ยนน้ำหนักไงน้ำหนักมันลงแน่น
เออ
อ่าเอาละ
เอาใหม่พี่เอาใหม่เอา
เลย
ฮะ
ใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สำหรับโตโน่กับพี่หม่ำนะครั้งที่สองทำได้นะครับ เอาละฮะหนึ่งครั้งฮะคราวนี้มาครั้งที่สามครับ
เอาใหม่เอาใหม่พี่เท่งเอาใหม่ พี่เท่งพี่เท่งเอาใหม่
อันที่สามไม่เปลี่ยนเหรอ
ไม่เปลี่ยน
ขึ้นอย่างรอหนึ่ง
สู้ต่อสู้ต่อเอาเอาเอาเร็ว
เออเออเออเอาแล้ว
โอ้ยใกล้ไปหรือเปล่าจ๊ะ
พร้อมไหม
เอาพร้อมหนึ่ง สองไปเลย
ขาขาเกี่ยวไว้ขาเกี่ยวไว้ขาเกี่ยวไว้พี่เท่งขาเกี่ยวไว้ ขาเกี่ยวไว้
เร็ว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 
โอ้
อ่า
ครั้งที่สามนะคะโตโน่ทำไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
อ้าวเจอคู่
อ่า
อ่ะ
เดิม
พร้อม
โตโน่ไม่ต้องออมแรงนะ
ห้ามแพ้นะคราวนี้สุดท้ายนะหนึ่ง
ห้ามแพ้นะ เออ
สองไปเลย นี่ต่อยอยู่ทีสองทีล่วงแล้วอ่ะ
เออโตโน่เขาไม่ได้ทำอะไรเขาไม่ได้เขาแค่เขี่ยอุ้ย
เมื่อกี้หนูไม่ได้ตั้งใจแพ้ค่ะบังเอิญโตโน่เขายิ้มอ่ะ
อ่า อ่าเอาละสรุปสรุปคะแนนโตโน่นะจากทีมพี่หม่ำนะครับสองคะแนน
ตอนนี้ทั้งทีมคุณตั๊กและคุณโตโน่ทำได้สองครั้งเท่ากันเลย
ครับ เท่ากันนะฮะ
นะคะเหลือทีมสุดท้ายฮาร์วาร์ด
นี่
โอ้ อ้าวอ้าวมาแล้วมาแล้วฟิตน่าดู อ้าวส่ง
ทีเดียวนะ
เหนื่อย ไปที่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 
นี่ขึ้นแบบหนุ่มๆ
โอ๊ย
อ่าขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นแบบหนุ่มๆ
เดี๋ยวหนูเคยเห็นนี่แหละ
หนึ่งเออ
อ่า
เอาละฮะ
พร้อมนะ
พร้อมนะครับหนึ่ง
ฮาวา
สอง
อย่าไปฮาวาอย่าไปตายเลยฮาวา
ลุยเลย
เร็ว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 โอ้โห เอาเลยเอาแหมตอนนี้ฮาวาร์ดนี่โอ้โหกำลังฟิตมากเลย ขาแข็งเขาเกาะเหนียวเขาล็อกดี
ล็อกเซิร์ฟนี่ไง นี่ก็หลุดแล้วหลุดเลย
เออนั่นหลุดแล้วหลุดเลยหลุดทั้งยวงอ้าวสำหรับครั้งแรกคุณฮาวาร์ดหนึ่งคะแนน
ไปเลย เอาละฮะ หนึ่งคะแนน มาแล้วมาแล้ว
เอาละส่งใครมา ฮาวาร์ดกับตุ๊กกี้ตุ๊กกี้ทีมคุณฮาวาร์ด อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วับ พร้อมไหมพร้อม ไปเล
ลุย
ย
เฮ้ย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 ตุ๊ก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 เอา
เอาเลยเอาเลยเกี่ยวเกี่ยวไว้เกี่ยวไว้
เร็ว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 เฮ้ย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 เออ
เออเกี่ยวไว้
เออ
เกี่ยวไว้โอ้ย เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้อ้า
หามันเหนียวมากเลย
ผู้ชายอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครั้งที่สองไม่ได้นะครับ
เออสู้ชีวิต ไม่ได้ อ้าวเหลืออีกสองครั้งค่ะ
ทีเดียวเลยสองคนเลย
หนึ่งสอง
ระวังหน้านะแป๊บนึง
หนึ่งสองสาม พักค่ะโอ้ เอาหมดพักก้นหนึ่งสองสาม
มันเหนื่อยตอนขึ้นนี่แหละเอออ่ะเออเออ
ไปเลย เออ เออ
เหนื่อยตอนขึ้นนี่แหละ
พี่น้องอย่าไปอีกห้าหมดขึ้นห้าหมดขึ้นอีกดีมากดีดี เออ เร็วมากเลย
ง่ายมากเลยผู้หนุ่มๆเนี่ย
สู้สู้
เอาละฮะพร้อมกันเลยนะฮะพร้อมนะครับหนึ่ง สองลุย สรุปแล้วนะฮะคุณนาวบทคุณตุ๊กกี้นะครับได้ไปคนละสองครั้งนะครับ
แต่ละทีมเท่ากันหมดเลยเพราะฉะนั้นคะแนนในรอบนี้นะคะคุณฮาวเวิร์ดหนึ่งคะแนน
ครับ
และคุณตั๊กนะคะ
คุณ หนึ่งคะแนน
หนึ่งคะแน น
คุณโตโน่หนึ่งคะแน
หนึ่งคะแนนเท่ากันเลย
น โอ้นี่กองเชียร์เขา
นี่ขอบคุณสำหรับ
ดังตลอด
Up to You Party นะคะเอื้อเฟื้ออุปกรณ์ให้เรามาสนุกสนานกันแต่ว่าคุณโหน่งเนี่ยสิเป็นไง
ครับ ต้องไปดูนิดหนึ่งต้องไปดูนิดหนึ่ง
เดี๋ยวไปดู
ไป
ไปดู
เป็นยังไงบ้าง
แล้วค่ะ
เป็นลมหรือเปล่า
ไหวไหมไหวไหม
คุณกิ๊กคุณกิ๊กคุณกิ๊ก
ไหวไหม
กิ๊ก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 
ไหวไหม
เป็นลมเหรอ
ปล่อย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 เขาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไหวไหม
ปล่อยให้ปฐมพยาบาลกันไปเดี๋ยวเราไปสะสมกันต่อที่ตู้มหาสมบัติกับกาแฟเบอร์ดี้ไอซ์คอฟฟี่ค่ะ
เออ ครับ